เปิดคำพูดสะเทือนใจของเบิร์ดในวันที่ดูร่างแตงโม ต่างสงสารและส่งกำลังใจให้กับแฟนหนุ่มของแตงโมนิดา หนุ่มเบิร์ดหลังสูญเสียแตงโมจากเหตุการณ์ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ตอนนี้ก็ยังคงสงสัยถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ซึ่งทางด้านคนสนิทของแตงโมคือฮิปโปได้เผยคำพูดของหนุ่มเบิร์ดในวันที่ไปดูร่างแตงโมที่สถาบันนิติเวชว่าพี่เบิร์ดเขาร้องไห้เหมือนจะขาดใจจริงๆ ตอนแรกพี่เบิร์ดไม่เชื่อว่าเป็นพี่โม เมื่อดูมือมีตัวอักษร Baby Easter ชื่อลูกสาวบุญธรรมแตงโม ที่เป็นลูกของกระติกก็ทำให้รู้เลยว่านี่คือพี่โม พี่เบิร์ดได้แต่พูดว่าผมตามจีบโมตั้งเจ็ดปี ให้ผมได้ใช้ความรักของผมแค่นี้เองเหรอ ทำไมใจร้ายจัง ผมอุตส่าห์ตามหาเขาตั้งเจ็ดปี แล้วทำไมถึงให้ผมได้รักกับเขาแค่นี้ ผมไม่เข้าใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ